กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ผมมานั่งคิดว่าประเทศไทยในขณะนี้ เป็นประชาธิปไตยหรือยัง ตอบโดยไม่ต้องยั้งคิดครับ ยังไม่ได้เป็นครับ ถ้าถือการเริ่มต้นคือการเลือกตั้งเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นก็ ไม่สามารถบรรลุไปสู่เป้าหมายได้ การเลือกตั้งเป็นวิธีการแบ่งอำนาจ ซึ่งผู้มีอำนาจในประเทศนี้ เขายึดอำนาจเขาร่างรัฐธรรมนูญแบ่งให้เป็นทานแก่พี่น้องประชาชนไปเลือกตั้ง พอให้ประชาชนได้หายใจว่าอย่างนั้นเถอะ แต่เลือกตั้งเสร็จ พี่น้องประชาชนแทบจะไร้ความหมายไม่มีความหมาย เสียงที่ประชาชนเลือกมาไร้ความหมาย อำนาจอธิปไตยไม่ใช่ของปวงชนชาวไทยอย่างแน่นอน แต่อำนาจอธิปไตยเป็นของสมาชิกวุฒิสภาซึ่งมาจากการลากตั้งเกิดจากมดลูกของคสช.ของประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้น จนป่านนี้จะมาเถียงกันเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆอุปสรรคต่างๆมาขัดขวาง การเลือกตั้งจึงเป็นการแบ่งอำนาจแบบให้ทานแก่พี่น้องประชาชนนี่คือประเทศไทยครับผมคิดอย่างนั้นจริงๆยิ่งนานไปอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ หวังประชาธิปไตยนานไปยิ่งริบหรี่ หวังแสงทองแต่หมองช้ำเข้าทุกที การเลือกตั้งคือกลวิธี เขาให้ทาน เขาให้ทานเขาแบ่งอำนาจมาเท่านั้นครับ ประชาธิปไตยยังไม่เกิดขึ้น ตราบใดที่อำนาจเก่าไม่สละอำนาจไม่คิดถึงอนาคตไม่คิดถึงการเปลี่ยนแปลง สงคราม นิติสงครามที่กล่าวนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ